สวัสดีแฟนๆ54นิวัฒน์ทุกท่านพบกับผมก๊อฟอัครเดชเถียนทองนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมเจ้ารถคันด้านข้างผมเนี่ย Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid นะผมคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะฮะ รหัสรุ่นก็คือ AMG Dynamic นะครับผมจุดเด่นของรุ่นนี้นั่นก็คือหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof Radar กะระยะรถคันด้านหน้านะผมแล้วก็มีระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่เขาให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะผมและในคลิปนี้นะฮะผมจะบอกข้อแตกต่างนะผม 3 รุ่นย่อยของโมเดลนี้นะฮะ Avantgarde Exclusive และ AMG Dynamic ว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างวิธีการดูดูยังไงนะผมไม่ควรพลาดคลิปนี้ครับ เรามาฟังข้อมูลของเจ้ารถยนต์คันนี้นะครับ Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid AMG Dynamic คันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับผม ในส่วนของการใช้งานที่ใช้งานไป 79,000 กิโลนะผมถือว่าไม่เยอะและไม่น้อยเกินไปนะครับ ในส่วนของราคานะฮะ ณ ตอนนี้อยู่ที่ 2,059,000 บาทนะผม ท่านใดที่หา Mercedes-Benz สวยๆ สภาพใหม่ๆนะผม คันนี้ไม่ผิดหวังและอุปกรณ์ความปลอดภัยอำนวยความสะดวกต่างๆ มีมาให้ครบเลย เพราะว่าเป็นรุ่น AMG นั่นเองนะครับผม และสิ่งที่แตกต่างนะผม 3 รุ่นย่อยของเขาในโมเดลนี้นะครับ W213 เนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ 3 รุ่นย่อย นั่นคือ Avantgarde Exclusive และ AMG Dynamic วิธีการดูเข้าใจง่ายๆ อย่างแบบฉบับของไอ้ก๊อฟเนี่ยนะครับผม AMG นะฮะคุณจะได้ในส่วนของกระจังด้านหน้าที่เป็นกระจังแบบเซรามิกไม่ใช่ 3 มิติแบบโครเมียมนะฮะมีหลังคา panoramic glass roof นะฮะไฟหน้า multi-beam นะฮะแอร์ด้านในเป็น 3 โซนนะฮะแล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบหน้าจอดิจิตอล 100%นะหรือ Wide Screen Cockpit นั่นเองนะครับผมอันนี้คือในรุ่น AMG นะฮะล้อแม็กอะไรก็จะเป็นลายขอบ 19 5 ก้านคู่นะครับผมนี่คือวิธีการดูของผมนะฮะถ้าเป็นรุ่น Exclusive รองลงมาจากตัว AMG นะครับกระจังด้านหน้าจะเป็นทรงคลาสสิกสไตล์นะฮะก็จะมีดาวลอยขึ้นมานะผมเป็นคลาสสิกเลยนะผมตามสไตล์ Mercedes-Benz หลังคา Panoramic Glass Roof จะไม่มีแล้วนะผมในส่วนของไฟหน้าในส่วนของล้อขนาดเท่ากันแต่ลายล้อจะแตกต่างกันนะผมตัว Exclusive จะเป็น 10 ก้านนะฮะจะไม่ใช่ 5 ก้านสปอร์ตแบบนี้นะแต่ขนาดเท่ากันนะครับผมภายในการตกแต่งจะออกเป็นสีน้ำตาลหรูหรา luxury นะครับผมทีนี้ถัดลงมาในรุ่นเริ่มต้นนะรุ่น Avantgarde ในรุ่น Avantgarde คุณจะไม่ได้เรดาร์คุณจะไม่ได้ Adaptive Cruise Control คุณจะไม่ได้ Air 3 โซน แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์นะฮะ ฝั่งคนขับจะเป็นเข็มอนาล็อกแบบเรืองแสงนะฮะตรงกลางเป็นหน้าจอแบบเดียวกันเป็น command ออนไลน์นะผมอันนี้คือวิธีการดูแบบฉบับของก๊อฟ54 นิวัฒน์นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะล้อแม็กขนาดเล็กลงเหลือ 18 นิ้วเท่านั้นนะครับผมแต่ก็ยังเป็นลาย 5 ก้านคู่นะ อันนี้ก็เป็นวิธีการดูรถรุ่นนี้ฉบับของผมนะครับผมก็บอกกล่าวกันเนาะทีนี้เรามาดูความสวยงามของคันนี้ดีกว่านะครับผมนะเรามาดูเลยนะครับตากล้องค่อยๆเข้ามานะฮะเริ่มจากที่ด้านหน้านะผมด้านหน้าคุณจะได้ไฟหน้า Multi Beam LED Intelligent Light System เป็นไฟหน้าอัจฉริยะเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันทำงานยังไงนะครับเปิดปิดอัตโนมัติ ปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะฮะแล้วก็เลี้ยวตามองศาพวงมาลัยนะครับผมกระจังด้านหน้าในรุ่น AMG นะครับจะได้เรดาร์ด้านหน้านะผมทำงานคู่กับกล้อง ADAS ที่อยู่ด้านบนนะฮะก็จะเป็นตัวกะระยะรถคันด้านหน้า เพราะว่าเขามาพร้อม Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับผมมีกล้องให้รอบคันเป็นกล้อง 360 องศา ภาพคมชัดมากๆนะฮะแล้วก็ทำงานร่วมกับระบบถอยเข้าซองอัตโนมัติด้วยนะฮะตรงนี้ถือว่าดีนะครับผมการตกแต่งเป็นสไตล์ AMG นะครับผมด้านล่างก็จะมี ผมเรียกว่าเป็นเขี้ยวแล้วกัน จะเป็นเขี้ยวนะฮะสองอันแบบนี้นะผมซ้ายขวานะ อันนี้คือรุ่น AMG แต่ถ้าเป็นรุ่น Avantgarde การตกแต่งเหมือนกันกระจังด้านหน้าตรงนี้ เป็นโครเมียมไม่ใช่เซรามิกแบบนี้ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับผมจะไม่มีเขี้ยว 2 อันแบบนี้นะฮะในรุ่น Avantgarde นะครับผมนี่คือด้านหน้าของรุ่น AMG นะทีนี้เราถัดมาด้านข้างนะครับผมด้านข้างของเขาสวมใส่ล้อแม็ก 5 ก้านคู่ขนาด 19 นิ้วนะครับผมลาย AMG นะฮะเฉพาะรุ่นนะครับผมเป็น 5 ก้านคู่สวยๆ แบบนี้เลยเป็นสี two-tone นะครับผมขนาดของยางนะฮะ245 40 R19 นะครับผมเป็นยางปี 2020 แบบ run flat เป็นยางนิรภัยนะครับผมใช้งานได้อีกยาวนะ แล้วก็ คาลิเปอร์นะฮะมีคำว่า Mercedes-Benz สลักเอาไว้นะครับผมแล้วก็ตัวดิสเบรกเนี่ยก็จะเป็นแบบเจาะรูนะฮะถ้าเป็นรุ่น Exclusive หรือว่า Avantgarde จะไม่ใช่ดิสเบรกแบบเจาะรูแบบนี้นะครับผมไม่ได้เจาะรูเพื่อความสวยงามนะ ความสามารถที่เป็นดิสเบรกเจาะรูก็คือระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับผมถือว่าดีมากนะถัดขึ้นมาด้านบนมีกล้องด้านข้าง กระจกพับเก็บอัตโนมัติ มีไฟเลี้ยวแบบ LED มือจับประตูเป็นโครเมียมพร้อมระบบ keyless นะฮะด้านบนหลังคา panoramic glass roof จุดเด่นจุดขายของรุ่น AMG นะครับผมแล้วก็ keyless ไม่ได้มีแค่บานด้านหน้า บานด้านท้ายก็มีนะครับผมสามารถกดล็อกได้จากตรงนี้เลยนะกระจกมองข้างก็พับเก็บอัตโนมัตินะเวลาจะเปิดไม่ต้องเปิดด้านหน้าก็ได้ เปิดจากด้านหลังก็ได้ แบบนี้สะดวกสบายมากๆนะครับผมทีนี้ถัดมาที่ด้านท้าย ด้านท้ายไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับผม เป็นไฟท้าย LED ที่เป็นระบบ fiber optic นะฮะเขาจะเป็นเส้นๆนำแสงเหมือนสายเครื่องเสียงนะเห็นว่าเป็นสาย fiber optic เวลาเสียบไปจะเป็นแสงสีแดงนะอันนี้ลักษณะคล้ายๆกันนะครับผมทนทานแน่นอนหายห่วงนะมีกล้องมองภาพด้านหลังนะครับผมมี parking sensor ด้านหลังให้ปลายท่อเป็นปลายท่อคู่ฝังติดกันชนนะครับผมแล้วก็มีช่องชาร์จไฟ แบบนี้ เพราะว่าเขาเป็นรุ่น Plug-in Hybrid นะฮะหรือ PHEV นั่นเองนะครับผมคุณก็เสียบชาร์จแบตชาร์จไฟนะครับผมตอนกลางคืนเนาะตอนเช้าตื่นขึ้นมาเราจะใช้รถคันนี้ก็ใช้ระบบไฟฟ้าแบบ 100%ได้ ขับได้ไกลประมาณ 30 กิโลเมตรนะครับผมโดยใช้ไฟฟ้าเพียวๆในความเร็ว สูงสุดคือ 120 กิโลนะครับต่อชั่วโมงนะฮะก็ถือว่าเป็นรถกึ่งไฟฟ้ากึ่งเครื่องยนต์สันดาปนะครับผมเป็นรถอะไรที่ดีมากๆประหยัดมากนะครับผมคันนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถัดมาในส่วนของโครงสร้างนะฮะผมแล้วก็สีสันเนี่ยเดี๋ยวเราพาไปดูทีหลังเราพูดถึงสีสันก่อนนะสีสันคันนี้สภาพเรียบร้อยมากนะฮะไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยขนแมวไม่มีรอยเบียดไม่มีสะเก็ดหินนะฮะสภาพคือพร้อมใช้เลยนะครับผมก็คือภายนอกเนี่ยพร้อมใช้เดี๋ยวไปดูภายในกันต่อครับ เรามาดูด้านในนะผมความหรูหรานี่จัดเต็มมากๆนะครับผมเริ่มจากที่การเปิดประตูก่อนเลยนะฮะพอเราเปิดประตูขึ้นมาเนี่ยคุณจะเห็นแผงประตูนะครับผมที่เป็นแบบตัดเย็บด้วยหนังนะฮะแบบนี้คือแบบดูเนี้ยบดูหรูหรามากๆ แล้วการตกแต่งของรุ่น AMG เนี่ยจะเป็นลาย Kevlar นะฮะเป็นแบบนี้เลยนะผมเครื่องเสียงเป็นของ Burmester นะครับผมเสียงเพราะหายห่วงนะและมีในเฉพาะ AMG Dynamic เท่านั้นนะครับผมนี่คือเป็นการตกแต่งเฉพาะรุ่น AMG นะเบาะนะฮะมี memory จดจำตำแหน่ง 3 ตำแหน่งจดจำกระจกมองข้างตำแหน่งเบาะตำแหน่งพวงมาลัยนะครับผมแล้วเราสามารถที่จะปรับ ในส่วนของเบาะด้านซ้ายได้จากฝั่งคนขับเลย โดยที่ไม่ต้องเอื้อมไปที่ประตูฝั่งนู้นนะฮะ เพื่อความ สะดวกสบายให้กับผู้นั่งโดยสารด้านหลังนั่นเองนะครับผมเวลาเขาอยากจะปรับเบาะเลื่อนเบาะให้พื้นที่ด้านหลังมันกว้างๆก็สามารถที่จะกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมดีมากเลยนะขึ้นมาเนี่ย คุณก็จะเห็นการตกแต่งนะครับผมเนี่ยจอของเขาเป็น wide screen cockpit นะฮะคือเป็นจอใหญ่ติดกัน2จอแบบนี้เลยนะครับเป็นหน้าจอยาวๆนะครับผมดูแบบ ดูล้ำดูไฮโซแบบว่าเป็นรถสมัยใหม่นะฮะรถสมัยนี้ก็จะเป็นหน้าจอประมาณนี้นะผมและที่สำคัญนะในรุ่น AMG เนี่ยคุณสามารถที่จะเปลี่ยนการแสดงผลนะฮะแบบ จากตอนนี้มันเป็นแบบหน้าปัดแบบสปอร์ตใช่ไหมเป็นวัดความเร็ววัดรอบ คุณสามารถที่จะเลือกดูข้อมูลต่างๆได้นะครับผมสมมุติว่า ผมอยากจะเปลี่ยนไอ้หน้าจอด้านขวาเนี่ยเป็นระบบแผนที่นำทางอ่ะก็สามารถเปลี่ยนได้แบบนี้นะเห็นไหมเป็นแผนที่นำทางนะครับผมเป็นระบบ navigation หรือเราต้องการจะดูระบบแบตเตอรี่นะฮะว่าตอนนี้ประจุในแบตเตอรี่มันเหลือเท่าไหร่นะครับผมก็สามารถที่จะเลื่อนดูได้แบบนี้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆที่เป็นหน้าจอหน้าปัดแบบนี้นะเปลี่ยนนะฮะหน้าปัดเรือนไมล์ตามที่เราต้องการได้อยากให้มันแสดงข้อมูลแบบไหนเราก็เลือกได้เลยนะครับผมเนี่ยมันสะดวกสบายมากหรือ จะต้องการเปลี่ยน interface นะแบบนี้มันสปอร์ตเกินไปเราไม่ชอบเราชอบแบบว่า ล้ำๆนะฮะล้ำๆหน่อยเราก็เปลี่ยนเป็น progressive ก็ได้แบบนี้มันก็จะดูแบบเฮ้ย ดูล้ำอนาคตมากเลยนะฮะหน้าปัดเรือนไมล์แบบนี้นะผมตรงกลางก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะพวกสีเกี่ยวกับ cursor อะไรพวกนี้มันก็จะเปลี่ยนสีตามหน้าปัดนะครับผมตรงนี้ถือว่าเป็นลูกเล่นที่ทาง Mercedes-Benz เขาให้มานะครับผมแล้วก็ยังไม่หมดมี Head Up Display ให้ด้วยนะจะเป็นตัวแสงสะท้อนขึ้นกระจกนะฮะทำให้คนขับขี่เนี่ยไม่ต้องละสายตาจากถนนมากนะครับผมเวลาเราขับขี่เนี่ยเราจะดูความเร็วว่าตอนนี้ความเร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมเราก็ดูที่กระจกได้เลยนะโดยที่สายตาเราไม่ต้องมองลงข้างล่างมองแค่ถนนนะผมคุณก็จะเห็นความเร็วหรือตั้งค่าให้มันแสดงผลเป็นแบบลูกศรเราเปิด navigation ใช่ไหมให้นำทางอ่ะ ข้างหน้าเขาต้องเลี้ยวขวาเราก็ดูจากตัว Head Up Display ได้เลยนะฮะมันจะมีลูกศรเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายหรือว่าตรงไปนะผมสะท้อนขึ้นกระจกเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่อีกนะครับผมทีนี้พวงมาลัยนะครับผมพวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านสปอร์ต D shape ท้ายตัดแบบนี้นะไอ้ท้ายตัดแบบนี้คือเวลาเราลงเนี่ยมันจะไม่ติดหัวเข่าเห็นปะ หัวเข่าเราจะไม่ติดนะครับผมแล้วก็เป็นตัว touchpad ที่พวงมาลัยเลยนะผมใน W213 นะจะเป็นตัว touchpad แบบนี้ควบคุมหน้าปัด อยู่ฝั่งขวานะควบคุมหน้าจอตรงกลางอยู่ฝั่งซ้ายเข้าใจง่ายๆนะผมด้านหลัง paddle shift นะฮะ paddle shift ทำสีเป็นสแตนเลสนะฮะสวยงามนะผมเป็นเหล็ก ดูเท่ดีด้านหลังเป็นเกียร์นะผมเกียร์ 9G Tronic นะฮะส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่มเกี่ยวกับ Cruise Control ที่เป็นแบบ Adaptive นะฮะสามารถที่จะกะระยะรถคันด้านหน้าได้นะผมแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวเป็นที่ฉีดน้ำฝนนู่นนี่นั่นนะผมแล้วก็พวงมาลัยปรับไฟฟ้า ซึ่งอย่างที่บอกมันจดจำตำแหน่งพวงมาลัยด้วยสำหรับ Memory ที่เบาะนะครับผมก็ถือว่าดีนะฮะคุณสามารถที่จะเซตค่าต่างๆได้นะครับผมพวงมาลัยตำแหน่งพวงมาลัยตำแหน่งเบาะตำแหน่งกระจกมองข้างกดปุ๊บ กดเลข 3 ก็จะเป็นของเราเลยนะครับผมประมาณนี้นะนี่คือฝั่งคนขับนะผมไฟหน้าอัตโนมัติอยู่แล้วนะฮะเราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเนาะทีนี้เรามาดูจอตรงกลางกันบ้างนะครับตรงกลางนะผมก็จะเป็นหน้าจอ Command Online นะฮะก็จะเป็นเมนูภาษาไทยใช้งานง่ายนะครับผมเนี่ยมันก็จะเป็นระบบ Command Online ที่เราคุ้นชินกันอยู่แล้วโดยปกติมันจะเป็นภาษาอังกฤษแต่ทีเนี้ยใน W213 เนี่ยเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะผมใช้งานง่ายขึ้นเยอะง่ายขึ้นเยอะเลยนะผมก็จะมีในส่วนของระบบรถยนต์ ระบบการเชื่อมต่อนะฮะรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับผมแล้วก็ระบบบลูทูธระบบวิทยุต่างๆนะระบบแผนที่นำทางเนี่ยเราก็จะอยู่หน้าจอตรงนี้นะผมคือใช้งานง่ายขึ้นนะฮะใช้งานง่ายขึ้นเป็นเวอร์ชันใหม่ๆนะผมแล้วก็เร็วด้วยนะคุณสามารถที่จะตั้งค่านู่นนี่นั่นได้นะผมอย่างระบบปรับอากาศอย่างนี้ก็ตั้งค่าได้นะฮะระบบไฮบริดเราก็สามารถที่จะตรวจสอบดูได้นะผมระบบช่วยเหลือการขับขี่นะฮะก็จะมีในส่วนของระบบพวงมาลัยนะครับผมกล้องรอบคันระบบเข้าจอดอัตโนมัติ ระบบแจ้งความเหนื่อยล้าคนขับอันนี้มีนะฮะคือท่านใดเนี่ยเวลาขับขี่ใช่ไหมแล้วมีความเหนื่อยล้านะระบบมันจะ protect หน้าเรานะครับผมมันจะรู้ว่าตอนนี้คนขับเนี่ยมีอาการง่วงนอนหรือว่าเหนื่อยล้านะผมมันก็จะขึ้นเตือนที่หน้าปัดนะผมให้จอดข้างทางหรือว่าจอดแวะปั๊มอะไรประมาณนั้นนะผมตรงนี้ถือว่าดีมากระบบ ตรวจจับจุดบอดนะฮะหรือว่า blind spot มีมาให้นะผมเมื่อมี blind spot มี RCTA แน่นอน จะเป็นระบบความปลอดภัยนะฮะที่รถสมัยใหม่ต้องมีนะครับผม blind spot ก็แจ้งเตือนที่กระจกมองข้างนะผมแล้วก็ยังมีระบบต่างๆ มากมายที่คุณสามารถตั้งค่าได้นะฮะแล้วก็ระบบแจ้งเตือนเข้าศูนย์บริการอย่างเงี้ย Mercedes-Benz เขาก็มีนะครับผมแล้วก็เวลาเราควบคุมเนี่ยเราสามารถควบคุมได้ผ่านตัว controller นะจะมีแบบหมุนๆแบบนี้นะหมุนกับแบบ touchpad นะครับผม touchpad ก็สามารถที่จะเลื่อนแบบนี้ได้เหมือนโทรศัพท์มือถือนะครับผมนะมันจะแยกหน้าจอกันเนาะก็จะประมาณนี้นะครับผมทีนี้ถัดลงมาด้านล่างนะครับลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ shortcut นะฮะ shortcut ตรงนี้ก็คือระบบแอร์นะครับผมก็เป็นแบบ triple zone นะด้านหน้าแยกด้านหลังแยกนะครับผมเป็นแบบ triple zone นะครับผมแรงลมนู่นนี่นั่นอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วแล้วก็ลงมาอีกก็จะเป็น shortcut เกี่ยวกับวิทยุนะฮะก็จะมีระบบนำทาง radio media telephone แล้วก็ระบบเกี่ยวกับตัวรถนะฮะด้านข้างสุดเนี่ยทางขวาคนขับเนี่ยก็คือระบบไฟฉุกเฉินนะครับผมนาฬิกาอนาล็อกก็ยังมีอยู่เนาะ เปิดลงมานะครับผมตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วน้ำ ปลั๊กเชื่อมต่อฮะ USB เกี่ยวกับ Apple CarPlay Android Auto นะครับผมแล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธผ่าน NFC ได้นะเพียงแค่โทรศัพท์แตะๆตรงนี้นะฮะมันก็จะรู้จักกับมือถือได้เลยนะครับผมลงมาอีกด้านซ้ายของ controller เนี่ยก็จะเป็นโหมดการขับขี่นะฮะ มี Dynamic Select นะครับผมสามารถเปลี่ยนโหมดได้ 3 โหมดนะครับผมก็จะมี Eco Comfort Sport นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ Sport Plus นะครับผมก็คือเป็น 4 โหมดย่อยนะฮะแล้วก็มีอีกโหมดหนึ่งก็คือเป็นโหมดที่เราต้องตั้งค่าเองนะผมพวงมาลัยต้องการความหนักขนาดไหนเครื่องยนต์ต้องการสมรรถนะแบบไหนคุณสามารถเลือกตั้งค่าเองได้นะครับผมลงมาอีกก็จะเป็นการปรับช่วงล่างนะฮะคันนี้มาพร้อมช่วงล่างถุงลมนะครับผม Airmatic นะครับผมก็สามารถที่จะปรับความนุ่มนะฮะความหนืดเกี่ยวกับช่วงล่างของรถยนต์คันนี้ได้นะผมก็จะมีปุ่มให้ยกขึ้นสูงหรือว่าปรับลงต่ำอะไรประมาณนั้นนะครับผมสามารถกดได้ระบบ ถอยจอดเข้าซองอัตโนมัตินะฮะเวลาเรากดปุ๊บหน้าปัดมันจะขึ้นมานะผมเขาจะเซ็นเซอร์ตรวจจับช่องว่างนะฮะเวลาจอดรถเนี่ยเมื่อเขาเจอเนี่ยเขาจะให้เราตกลงว่าจะจอดหรือเปล่านะครับผมก็สามารถทำได้นะฮะคือพวงมาลัยเขาจะหมุนเองนู่นนี่นั่นเองนะผมไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะฮะระบบเขาจะถอยจอดเข้าซองให้เองนะครับผมคนเนี้ยผู้หญิงชอบนะฮะผู้หญิงชอบมันง่ายลงมาอีกปุ่มสุดท้ายนะฮะก็คือปุ่มระบบไฮบริดนะผมจะมีให้เลือกด้วยกัน 4 อันนะครับผมก็คือจะมีในส่วนของไฮบริดนะก็จะเป็นการใช้งานเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันนะครับผมหรือว่าเราจะเปิดเป็นตัว E mode นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นโหมด EV ไปเลยนะฮะก็คือใช้แบตเตอรี่เพียวๆนะครับผมลงมาอีกก็จะเป็น e-save อันนี้ก็คือจะเป็นการ save ประจุตามที่ระบบเขาตั้งค่าไว้ไม่ต่ำกว่า 40% นะฮะถ้าแบตเตอรี่ต่ำกว่า 40% เขา จะตัดขึ้นมาเป็นเครื่องยนต์ทันทีนะครับผมอันนี้ก็คือเป็น e-save นะฮะอันสุดท้ายก็คือชาร์จชาร์จก็คือตรงชื่อเขาเลยชาร์จเน้นใช้เครื่องยนต์อย่างเดียวเพื่อชาร์จไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ให้มากที่สุดนะฮะอันนี้ก็คือเป็นโหมดไฮบริดที่เราสามารถเลือกใช้งานได้นะผมทีนี้เรามาดูด้านขวานะผมด้านขวาของแป้น controller เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องเล่นนะฮะเพิ่มเสียงลดเสียงปิดวิทยุแล้วก็ม่านไฟฟ้ามีแค่นี้นะฮะมีแค่นี้ไม่มีอะไรเยอะนะผมด้านในก็จะเป็นกล่องใส่ของช่อง USB และ SD card นะครับผมอยู่ด้านในตรงนี้เนาะด้านบนนี่ไฮไลท์ของรุ่น AMG ก็คือหลังคา Panoramic Glass Roof นะฮะ เปิดม่านบังแดดด้วยไฟฟ้านะครับผมในทีแรก ถ้าเรากดอีกทีนึง จะเป็นการเปิดกระจกนะครับผมเป็นแบบ one touch นะฮะกดครั้งเดียวนะฮะไม่ต้องกดค้างนะกดแค่ครั้งเดียวนะผมก็เป็นแบบ auto แบบนี้นะคุณก็สามารถที่จะยื่นรับลมได้นะครับก็ถือว่าดีนะฮะถือว่าดีนะผมเวลาปิดกด 2 ครั้งเหมือนกันครั้งแรกปิดกระจก นะครั้งแรกจะเป็นการปิดกระจกนะฮะกดครั้งที่ 2 จะเป็นการปิดผ้าม่านนะครับผมอันนี้ก็สะดวกสบายนะฮะใช้งานได้ดีนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรนะไม่มีน้ำลงน้ำรั่วอะไรนะครับผมแล้วก็มีที่ใส่แว่นตรงแว่นตานะมีที่บังแดดนะฮะพร้อมไฟส่องแต่งหน้าแบบนี้นะผมตามมาตรฐาน Mercedes-Benz อยู่แล้วนะฮะไม่ต้องกังวลอะไรเนาะกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ อันนี้มีให้อยู่แล้วถุงลมนิรภัยมีให้รอบคันเลยนะครับผมนะและอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือในส่วนของระบบไฟนะฮะระบบไฟภายในของ Mercedes-Benz E350 เนี่ยจะเป็นไฟที่เป็นการตกแต่งเพื่อความสวยงามเพิ่มอรรถรสในการขับขี่เปลี่ยนบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะฮะก็คือไฟ Ambient Light สามารถเปลี่ยนเฉดสีได้นะครับผมตามที่คุณต้องการ อยากจะเปลี่ยนเป็นสีแดง อยากจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง สีน้ำเงิน สีขาว สีอำพันอะไรพวกนี้เปลี่ยนได้หมดนะผมเขาอยู่ตามขอบๆนะฮะตามขอบๆการตกแต่งตรงนี้ ก็ถือว่า โอเคเลยนะผมดีมากๆนะฮะแล้วก็ระบบเสียงเนี่ยหายห่วงนะฮะ Burmester ไว้ใจได้นะครับผมเสียงเพราะนะประมาณนี้นะผมสำหรับด้านหน้านะเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่การนั่งโดยสารด้านหลังครับ เรามาดูพื้นที่การนั่งโดยสารด้านท้ายนะครับผมพื้นที่เนี่ยก็เหลืออยู่แล้วแหละพอเบาะด้านหน้าเนี่ยผมเพลินถอยหลังมาเยอะนะฮะมันก็เลยทำให้แบบในกล้องเนี่ยอาจจะมองว่าเอ้ยพี่ E-Class ทำไมพื้นที่มันแคบจัง จริง ๆ แล้วเนี่ยเบาะผมเลื่อนถอยหลังมาค่อนข้างเยอะนะผมเพราะว่าผมเป็นคนขายาวใช่ไหมเวลานั่งขับเนี่ยผมก็ต้องถอยมาเยอะนะผมก็ยังมีพื้นที่เหลือนะ ไม่ใช่ไม่มีนะครับผมนี่ขนาดถอยมาแบบจะสุดอยู่แล้วอะนะก็ยังมีพื้นที่เหลือนะผมเพราะว่าด้านหลังเบาะเขาทำเป็นว้าวเอาไว้นะฮะพื้นที่หัวเข่าก็เลยยังมีอยู่นะครับผมพื้นที่ศีรษะนะมีให้เล็กน้อยนะผมเพราะว่าหลังคาของเขาเนี่ยจะเป็นแนว slope ลงด้านท้ายนะผมก็คือจะมีพื้นที่ให้เล็กน้อยนะผมนั่งเนี่ยสบายมากนะผมตัวเบาะเนี่ยเขาหุ้มด้วยหนัง Nappa นะฮะก็คือเป็นวัสดุเดียวกับที่หุ้มพวงมาลัยคือถ้าเป็นรุ่นย่อยอย่างเช่น Avantgarde หรือว่า Exclusive อย่างเงี้ย ตัวพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นหนัง Nappa นะฮะในส่วนของเบาะจะเป็นหนัง Artico นะครับผมออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะแต่ถ้าเป็นรุ่น AMG นะผมคุณจะได้ทั้งพวงมาลัย Nappa เบาะก็จะเป็นหนัง Nappa เหมือนกันนะผม Nappa ดียังไงก็คือหนังมันจะแบบ เรียบๆหรูๆแบบว่าสัมผัสแล้วรู้สึกว่ามันนุ่มสบายมันแบบดูมีราคาจริงๆนะฮะคือหนัง2แบบเนี้ยถามว่ามันดีไหมมันดีทั้งคู่ แต่ว่า Nappa เนี่ยเวลาเราสัมผัสเนี่ย เราจะรู้สึกดีกว่านะครับผมตรงนี้ก็ทาง รุ่น AMG เขาจะได้มานะครับผมเป็นหนัง Nappa ทั้งคันเลยนะฮะถือว่าดีมากๆเลยนะแล้วก็แอร์ตอนที่ 3 มีมาให้นะผมในรุ่น Avantgarde จะไม่มีนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นแอร์ตอนที่ 3 ปรับอุณหภูมิได้ปรับแรงลมได้แยกจากด้านหน้าเลยนะครับผมตรงนี้ดีเลยดีมากนะฮะมีช่องแอร์ตรงกลางมีช่องแอร์ที่เสา นะฮะคือมีช่องแอร์เนี่ยทั้งเสาทั้งตรงกลางเลยมันทำให้การกระจายแรงลมด้านในเนี่ยดีนะฮะไม่ต้องรอด้านหน้าไม่ต้องรอแอร์เย็นทั้งคันแบบว่ารอแบบด้านหน้าเป่ามาด้านหลังถึงจะเย็นอะไรอย่างนี้นะคือเย็นทั้งคันพร้อมกันนะครับผมตรงนี้ถือว่าดีมากๆเลยแล้วก็มีม่านบังแดดด้านข้างให้แบบนี้เป็นแบบมือนะฮะแล้วก็ด้านหลังเป็นแบบไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ม่านด้านบนเนี่ยก็คือกดจากด้านหน้าอย่างที่บอกถ้าเรากดอีกทีนึงเนี่ยม่านมันจะปิดทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมแต่ถ้าคุณต้องการที่จะดูดาวดูอะไรพวกนี้เขาก็มีกระจกให้2ตอนเลยนะมีทั้งตอนด้านหน้านะฮะแล้วก็ตอนด้านท้ายแบบนี้นะด้านท้ายจะเล็กๆหน่อยนะจะเล็กๆหน่อยเนี่ยประมาณนี้เองประมาณคืบครึ่งนะฮะประมาณคืบครึ่งก็ไม่ได้เป็นกระจกบานใหญ่อะไรมากนะผมแต่ว่าเปิดไม่ได้นะฮะบานนี้เปิดไม่ได้เปิดได้เฉพาะด้านหน้าเท่านั้นนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับออปชั่นภายในนะผมในส่วนของความสวยงามสภาพโดยรวมเนี่ยดีมากนะฮะเบาะไม่มีแตกลายงาด้านท้ายคือใหม่ใหม่กริบเลยคันนี้ใหม่กริบกริบเลยนะครับผมเลขไมล์ 79,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมสนใจก็ทักมาได้กิ้งกลางมาได้นะอ่ะทีนี้เราไปดูห้องเครื่องและเครื่องยนต์นะฮะว่าขุมพลังของเขาเนี่ยเป็นแบบไหนนะผมแล้วก็โครงสร้างเป็นอย่างไรตามเลยครับ เรามาดูขุมพลังของเขานะฮะมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเบนซินเทอร์โบนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ที่ดีมากๆเลยนะคันนี้คือพละกำลังรวมเนี่ยระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยทำงานรวมกันเนี่ยมหาศาลมาก 286 แรงม้านะฮะในส่วนของแรงบิดก็เหลือเฟือนะผม 550 นิวตันเมตรนะฮะแล้วก็เกียร์ของเขาก็เป็นเกียร์ที่ดีมากๆนะครับผมเป็นเกียร์ 9G Tronic นะฮะเป็นเกียร์ที่ smooth การขับขี่นุ่มนวลนะผมตามสไตล์รถยุโรปเลยนะฮะการเปลี่ยนเกียร์การต่อเกียร์ต่างๆคือนุ่มนวลมากๆแล้วก็ ขับดีด้วยนะฮะอัตราการเร่งดีนะครับผมขับอัตราการเร่งดีขับสนุกนะฮะเหยียบทีหลังติดเบาะเลยนะผมอัตราการเร่ง0ถึง100เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะฮะไม่ถึง10วินะประมาณ6หรือ7วินี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะคือเป็นรถซีดานบ้านๆแต่ว่าพละกำลังเหลือเฟือมากๆนะผมอันนี้ถือว่าดีเลยแล้วก็ช่วงล่างของเขาเป็นช่วงล่าง Airmatic ช่วงล่างถุงลมนะฮะซับแรงสั่นสะเทือนดีมากยึดเกาะถนนดีมากๆนะครับผมแต่นะฮะค่าบำรุงรักษา maintenance ต่างๆอาจจะมีราคาสูงกว่าที่เป็นช่วงล่างปกตินะครับผมอันนี้คุณก็ต้องทำความเข้าใจกับเขานิดนึงนะเพราะว่าเทคโนโลยีใหม่ๆจะมาพร้อมค่าใช้จ่ายที่สูงเสมอนะครับผมอันนี้ก็บอกกล่าวกันนะฮะก็จะประมาณนี้อ่ะทีนี้ถัดมาโครงสร้างนะผมโครงสร้างของคันนี้เนี่ยโครงสร้างเดิมสวยมากนะฮะไม่เคยถอดไม่เคยแกะอะไรเลยนะผมฝากระโปรงเดิมนะครับผมนี่คือของเดิมจากโรงงานผลิตปากกา marker ยังอยู่นะฮะปากกา marker เนี่ยสีฟ้าๆตรงหัวน็อตเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมนะผมแก้มด้านข้างสภาพสวยๆนะครับผมคานด้านหน้าจะเป็นสีสแตนเลสแบบนี้ก็จะสวยเหมือนเดิมนะฮะตามอกยังแปะอยู่ที่เดิมนะครับผมไฟหน้าของเดิมจากโรงงานไม่มีแตกไม่มีเปลี่ยนอะไรนะเป็นไฟเดิมๆนะผมสภาพสวยคันนี้บอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะล่ะทีนี้ด้านข้าง ด้านข้างก็เช่นเดียวกับด้านหน้านั่นแหละนะครับผมสวยเดิมทั้งคันคันนี้นะได้ไปไม่ผิดหวังนะผมวิธีการดูของค่าย Mercedes-Benz เนี่ยก็ดูเหมือนรถญี่ปุ่นนะฮะดูคล้ายๆกันนะครับผม ดูเม็ดอาร์คดูซอกประตูนะครับผมดูเฉดสีด้านในด้านนอกนะฮะดูความเพี้ยนของสีนะครับผมดูอะไรที่มันแบบเป็นจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราต้องสังเกตนะแลกเกอร์เยิ้มอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องสังเกตนะผมด้านหน้าด้านหลัง4ประตูนะฮะซ้ายขวาตรงกันไหมนะครับผมคือมันต้องเป็นสภาพที่เหมือนกันนะเนี่ยอย่างบานหน้าบานหลังเนี้ย นะเฉดสีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องเรียงสวยนะครับผมไม่ใช่ว่าด้านนอกสีเข้มกว่าด้านในหรือว่าด้านในสีเข้มกว่าด้านนอกนะฮะ มันต้องเป็นเฉดเดียวกันนะครับผมมันต้องไล่เฉดมาแบบเฮ้ยเป็นสีเดียวกันหรือว่าด้านในสีอาจจะเพี้ยนเล็กน้อยเพราะว่าความเก่าอะไรอย่างนี้นะตามอายุการใช้งานคราบสกปรกต่างๆอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็ต้องเป็นวิธีสังเกตนะฮะแต่ละท่านก็จะดูไม่เหมือนกันนะบอกก่อนนะครับผมทีนี้ฝาท้าย ในส่วนของฝาท้ายผมลืมบอกเขามี kick sensor คุณสามารถที่จะเตะ เพื่อที่จะเปิดได้หรือว่าเตะเพื่อจะปิดได้แต่ตอนนี้ ระบบเราสตาร์ทรถอยู่นะฮะมันก็เลยทำไม่ได้คือถ้าคุณพกกุญแจไว้นะฮะพกกุญแจติดตัวไว้เนี่ยคุณสามารถที่จะเตะเพื่อเปิดได้นะครับผมตรงนี้ดีมากๆเลยนะเวลามือเราไม่ว่างเนาะแต่ว่าตอนนี้เราเปิดมือไปก่อนเพราะว่ากุญแจเราไม่ได้พกมานะครับผมก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเปิดไฟฟ้าปิดไฟฟ้านะผมด้านท้ายนี่ก็จะเป็นพื้นที่การขนของขนกระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่ได้ขนกระเป๋า ที่เป็นแบบ ไม่ได้สูงนะไม่ได้สูงเนี่ยจะขนได้นะครับผมวางเป็นแนวนอนไปนะฮะเพราะว่าด้านท้ายเขาจะมีในส่วนของพื้นที่การวางแบตเตอรี่ด้านล่างนะผมทำให้พื้นที่เนี่ยมันไม่เท่ากันเห็นไหมมันจะมีความสูงต่างกันอยู่ประมาณ4นิ้วแบบนี้นะฮะประมาณนี้นะครับผมก็โอเคนะมีที่แขวนกับข้าวมีเบาะสามารถพับได้นะผมเป็นแบบ 60-40 พับได้นะฮะด้านล่างก็จะเป็น ชุดชาร์จแบตแล้วก็ที่ปฐมพยาบาลนะครับผมด้านล่างสุดนี่ก็จะเป็นแบบเครื่องมืออะไรต่างๆอยู่ด้านล่างด้านในตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะโครงสร้างเดิมอันนี้ confirm เลยสวยมากคันนี้สวยมากท่านใดที่หา Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid และเป็น AMG ด้วยนะคันนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวไปสรุปด้านหน้าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้ารถยนต์ E350e Plug-in Hybrid AMG คันนี้นะผมออปชั่น ความสะดวกสบายความปลอดภัยนะฮะแล้วก็สภาพโดยรวมคันนี้เนี่ยมาครบหมดนะฮะคือให้ 10 คะแนนผมให้ 10 คะแนนเลยนะเต็ม 10 ผมให้ 10 เลยนะผมคือสวยมากดีมากๆนะผมและสิ่งหนึ่งนะฮะท่านที่สนใจรถยนต์ที่เป็นแบบ Plug-in Hybrid ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนนะไม่จำเป็นต้องซื้อที่ผมก็ได้นะผมจะบอกให้ว่าคุณจะต้องดูแลรักษาในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้า ในส่วนของการชาร์จแบตให้เป็นประจำสม่ำเสมอนะครับผมอันนี้คือเป็นสิ่งที่คุณต้องดูแลนะฮะคือเป็นรถที่ต้องใช้งานทุกวันว่างั้นเถอะแล้วก็เป็นรถที่ต้องชาร์จทุกวันด้วยนะครับผมคือในส่วนของประจุเซลล์แบตเตอรี่เนี่ยถ้าคุณจอดทิ้งไว้สัก 3 4 5 วันเนี่ยความเสื่อมสภาพมันจะมาเร็วกว่าปกติ อันนี้ผมก็บอกกล่าวกันนะคือผมไม่ได้จะขายอย่างเดียวผมก็บอกวิธีการดูแลรักษาด้วยนะครับผมแล้วก็ควรจะชาร์จทุกวันนะฮะถ้าคุณใช้งานเนี่ยคุณต้องชาร์จทุกวันเพื่อประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมันที่สูงที่สุดตามที่ทางบริษัทเขาเคลมเอาไว้นั่นเองนะฮะอันนี้คืออย่างแรกอย่างที่2นะผมคันนี้เนี่ย เป็นรถ Mercedes-Benz ที่เป็นช่วงล่าง Airmatic หรือว่าช่วงล่างถุงลมนะฮะค่าดูแลรักษา maintenance ต่อปีนะครับผมหรือว่าตอนเสื่อมอายุของเขาเนี่ยจะค่อนข้างสูงกว่าปกตินิดนึงนะครับผมตรงนี้คุณก็ลองศึกษาหาข้อมูลก่อนนะศึกษาก่อนนะครับผมแต่ว่าโดยรวมเนี่ยใช้ดีมากนะฮะขับนุ่มนวลปลอดภัยหายห่วงแล้วก็เร่งดีขับสนุกด้วยนะถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องพวกนี้เป็นรถที่น่าสนใจมากๆนะผมสำหรับคันนี้ปี 2017 นะครับผมเลขไมล์ 79,000 กิโลราคา 2,059,000 บาทนะครับผม สนใจก็ติดต่อมาได้ที่ 090-101-1019 นะครับผมหรือว่าจะแวะมาชมมาลองขับดูก่อนได้ที่โชว์รูม54นิวัฒน์ถนนราชพฤกษ์นะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังกันมานะผมอย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com